เอาละฮะ จากการที่เราผ่านแบบ คุณลุง ทำอาหารแบบในครัวนะ ผ่านมาสองคน แล้วต่อไปเราก็ จะไปต่อ กันแล้ว ไปต่อกันเลยชิคจิกเช Let's go โอ้โห เหมือนเราอยู่ข้างนอก อะไรสักอย่าง ถ้าตามที่ ดูๆมาน่าเป็นเรือนะ เพราะมันมีคนแบบ เอนไปเอนมา เออ แล้วเรือลำนี้ใหญ่มาก เฮ้ย เป็นไงอ่ะ พอดี เปลี่ยนปุ่ม อันนี้เปลี่ยน เปลี่ยนคีย์บอร์ด เป็นมาเล่นเป็นบนคีย์บอร์ดเลยดิ เออฮะ เออ กดไงครับ กดไงครับ อ่าฮะ ในที่สุด เราก็จะได้ไปที่แห่งใหม่แล้ว และมันก็สูงมากด้วย เฮ้ย ข้างบนซ้าย เหมือน จะมีใครกำลังเดินไปที่ไหนสักอย่าง เฮ้ย ไปไหนกันครับ แต่ผมไปก่อนเลยเชียร์กัน อุ้ย อ๋อ มันเป็น อะ อ๋อ เมื่อกี้เราอยู่ด้านในแล้วเราออกมาด้านนอกเหรอ โอเค มันจะลงน้ำไม่ได้นะ สงสัยแบบว่า น่าจะต้องปีนนี่ไง ปีนโซ่ เหมือนแบบเขารับแขกไง รับแขกจาก เรืออีกฝั่งหนึ่ง มายังอีกฝั่งหนึ่งเพื่อ มาทำอะไรกันครับ ที่พ่อครัวฝั่งนั้นทำอาหารไว้มาเลี้ยงฉลองกันหรือเปล่าเนี่ย แล้วเรือลำใหญ่ด้วยดิ ว้าว มันสูงมากจริงๆอ่ะ คุณรุ้งไปไหนกันครับ ให้ผมไปด้วยได้เปล่า เออ อย่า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  ใกล้ถึงแล้ว เฮ้ย น้องนก อ่า ข้างในมีอะไร อ๋อ มันจะเป็นถุง อ๋อ เป็นทางเดิน แล้วก็เราก็เดินไปพร้อมกันไง ยืนมองหน่อยดิ โอ้ ข้างล่างดึกด้วย แล้วเจอกันนะครับ คุณลุง อ่าเรามาโผล่ โอ้ยเว้ย เราต้องลงมาเจอกับ ท่อระบายน้ำอีกแล้วเหรอเนี่ย ชีวิตนี้วนลูปอยู่กับแต่ท่อระบายน้ำนะ ตัวเรา <laughs> ว่าเหมือนเราจะอยู่ในห้องเครื่องนะ เออ น่าจะเป็นเครื่องของเรือไง อ๋อ เจอกันอีกแล้ว เราว่าดวงเราสมพงษ์กันน่าจะเจอกันบ่อยนะ ดูดิ เจอกันอีกแล้ว เฮ้ย จะทำอะไรผมเปล่าครับ อย่านะ อย่า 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 อ่า อาเจ๊ เจ๊มาทำอะไรข้างบนน่ะ แล้วจะเจอผม ผมบอกเลย <laughs> โห ให้โดดเหรอ ไอ้เจ้า อี อีอะ อืม ชิวครับ ชิว เป็นไง ชิวเกิน เอ่อ อ๋อ อ๋อ นี่ไง ผมเจอทางไปแล้วครับ อ้าว เอ๊ะ คุณลุงจะไปไหนกันน่ะ บอกผมหน่อยได้หรือเปล่า ผมจะได้ไปอีกทาง โอ้โห เราก็เข้ามาเหมือนแบบเสียงคนกำลังแบบกินอะไรอยู่อะ อร่อยอร่อยเชียวนะ อืม อร่อยไหมอะเปล่า ขอทานด้วยได้ไหมครับเนี่ยพายอะ แล้วก็เนื้อด้วย เฮ้ย นี่ไง อย่างที่คิด ถ้าเราเดินไปเขาจะกินเราหรือเปล่าเนี่ย ฮะ เอ๊ะ เฮ้ย โอเค ไม่เห็นนะ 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 โอ๊ย อุ๊ย สวยละ โอ้โห เออ อ๋อ เมื่อฝันร้ายเมื่อกี้ ฝันร้าย ฝันร้าย แบบ แบบว่า เฮ้ย อย่าเดินแบบ ชนขวดลมนะ ไม่งั้นโดนโต๊ะนะ โดนโต๊ะ โดนโต๊ะทับนะ เออ เอา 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 เอ้ย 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 ถือผิด โอ้โห โอ้โห เขาโดดมางี้ เอื้อ อื้อหือ ไม่ถอดเสื้อก่อนกินด้วย กินไปทั้งเสื้อเลย เราหิวมาจากไหนอะ อ๋อ ฝันร้ายเหรอครับช่วงนี้ ฝันร้ายแบบต่อเนื่องเลยอะ เฮ้ยวิ่งครับวิ่งสิครับวิ่งครับวิ่งครับ รอบนี้ไม่ได้เด็กผมไม่ได้เด็กผมมาดิเออมา มาดิครับ อย่าอย่าอย่าล้มโต๊ะมานะมาคนเดียวก็พอแล้ว โอ้ ที่นี่มัน อะไรกัน แล้วเราต้องไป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 ที่ไหนอะทำไมไม่มีที่ให้หนี หรือว่าให้ต้องให้เราขึ้นโต๊ะเหรอ มาดิ มาดิ เอ๊ะ มา กระโดด มาครับมาครับ มาดิ ถึงไหมไม่น่าถึงอ๋อต้องโยกโยก โยกไง ไม่ถึงครับเอาเอาไว้หลังหักแล้วมั้งน่ะ ยะ ยะ อีไปเลยจ้า ยะ สบายสบายป่าวะ เออ ชิลเกิน ด้วยน้อง น้องไปไหนเนี่ย เอ้ยแล้วเรา ไปยังไงต่อ อืมเราต้องไปไหนอ๋ออ๋อ นั่นเอ้ยเอ้ย เอาปันไปไม่ได้สักทีอะเนี่ย อ๋ออ๋อ <laughs> เอาเก้าอี้ออกก่อนไง ไปไหนกันครับ อ๋อฮะอ๋อมาเจอน้องน้องนี่เอง ขออนุญาตจุดไฟครับ อ่ะกอดอีกทีนะกอดโอโอนะอบอุ่นอบอุ่นนะ อบอุ่นนะอยู่คนเดียวไปก่อนนะเดี๋ยว อีไปก่อนละ เฮ้ยตามมาด้วยดูดิน้องอยากไปด้วยอ่ะ แต่อย่ามาเลยข้างนอกมันอันตราย ที่นี่มันเดือนนะ เอออย่าบอกนะ ว่า ว่า ให้เราไปไหนวะ ข้างบนเหรอ เออข้างบนมีที่ปีนนั่นน่ะ อย่า เอาขึ้นขึ้นขึ้นไม่ได้เหรอ รออีกรอบ เป็นไงโหนอย่า อ่า เหมือนจะ มีที่ขึ้นที่อื่นอีกหรือเปล่า เออ อี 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 ถึงแล้วมั้งเนี่ย ถึง โอ้โห แต่ขึ้นไป ขึ้น อื้อหือ ขึ้นไป ขึ้นไปไม่ได้ น่าจะแรงเราไม่พอไง ลองที่อื่น ที่นี่ก็ ขึ้นไม่ได้เหมือนกัน เนี่ย เห็นไหม ข้างบนอ่ะ มันมีที่ให้ปีนขึ้นไปอ่ะ หรือว่า เราต้องยกตัวหรือเปล่า ยกเก้าอี้เปล่า อ๋อ นี่ไง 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 โดดครับ มาละ ได้วิ่งบนแบบโต๊ะอาหาร หวังว่าจะหยิบผมไปกินนะครับ อย่าหยิบผิดนะ โอ๊ย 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 มือ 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 อย่า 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 เป็นไง มาดิ เราพับ จูไง จู นี่ โอ้โห ดูดิ กินกันอย่างอร่อยอร่อยอะ อร่อยเกิน เออ เอ้ย อ๋อ ไม้หัก ไปครับ ลุยครับ ตอนนี้เราลงชั้นที่อะไรไม่รู้ แต่ที่รู้ๆ จังหวะนี้ ต้องโดด แล้วก็ ว้า เอ๊ะ แล้วเราก็ไปเจอทางตันอีกแล้วอะ เราต้องไปไหนอะ ต้องโดดเข้าไปในรั้วหรือเปล่า อย่า อ้าว ได้จริงด้วยว่ะ โอเค ว่าไงครับคุณลุง อร่อยกันหรือเปล่า เอ้ย อย่า อย่า ไม่ต้อง ผมไม่อยากกินด้วย อย่ามาแบ่งผมดิ เอา เอา อุ้ย ต้องแบบคุณป้า อุ้ย โอ้โห ขว้างมาให้เลยเหรอ คุณป้าอยากให้ผมกินด้วยไง เอ้ย โอ้โห ตรงนี้เยอะกว่าเดิมอีก ถ้าวิ่งมาหมดนี่ทำไงเนี่ย เอ้ย เอา เอา เฮ้ย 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 อย่า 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 โอ้โห อย่า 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 เอ้ย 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 อย่า ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้กินผมหรอก นี่ไง ผมก็จุ๊ไง ก็ดูดข้ามหลังไปไง สองร้อยสามสิบแปดล้าน ไอ คิว อ่ะ คุณลุงตามผมไม่ทันหรอก ผมวิ่งเร็วอยู่ วิ่งเร็วอยู่ วิ่งเร็วอยู่ ก็สไลด์ ชิวเกิน ชิวเกินครับลุง แล้วเรามาโผล่ที่ไหนเนี่ย เว้ย เอ้ย เอ้ย มีคน มีคนมา จังหวะนี้ มีคนมา คุณป้า คุณป้ามาได้ไง ป้ามาได้ไง ป้าบอกกูขึ้นลิฟต์มา เฮ้ย อ้าว เดี๋ยว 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 ดูมาให้โดดไปไหน โอ้โห โอ้โห จะย้อนมาไกลเชียว ขอ ขออนุญาตเลย ขออนุญาตเลย ไปครับ ลุยครับ คุณป้ารอบนี้ไม่ได้กินผมแล้วนะ ผมบอกเลยว่า ผมอะตัวตึงแบบตึงกว่าตึงอะ อุ้ย อุ้ย ไม่มีครับ ไม่มีนะ ไม่มีใครอยู่ในห้องนี้เลยแบบ โปร่งอะ แฮ่บอกแล้วครับ ห้องนี้ไม่มี เอ๊ะ แล้วเขาปิดประตูแรงอะไรขนาดนั้นน่ะ อ่าฮะ ตามนั้น อ่ะ โยนของเล่นไปเล่นมาไง แล้วเราต้องไปไงต่ออะ ทิชชู่เหรอ ไม่มี เอ๊ะ ไม่มีที่ไปปีนโถเหรอ ปีนไม่ได้ แล้ว หรือว่าเราต้องเอานี้มาทุบกระจกหรือเปล่า ไหนลองดิ อียาจะจะ จ้า เป็นไง โอ้โห ระดับผมครับ ไอ คิว สองล้าน สองล้าน ไอ คิว อะ โหดเกิน ตึงว่ะ นึกว่าจะหาทางไปไม่ได้แล้วไง เออ แต่ก่อนที่ผ่านมาแบบที่ไม่รู้ก็คือแบบแกล้งไง แกล้งแบบหาทางออกไม่เจอ หาทางไปต่อไม่เจอ เออ ไม่อยากจะโม้ว่ะ ไปละจู โอ้โห สูงมากเลยครับ สูงครับ ไปครับ ไปครับ ชิว โหโหโห สับมันมืออะ ดูดิ ปัก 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 ไปครับ โอ้ย กลัวตก อย่า นี่คือการทรงตัวแบบ ดิจิตอล ดิจิตอลไง ชิว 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 เอ่อ ข้างบนน่าจะไปไม่ได้นะ น่าจะต้องลง อ่า มีเกอิชา ขออนุญาตอยู่นะครับ ชิว เลซึกูเบย กูรู้ว่าสับต่อไปนะ ส่วนผมอะ ไปละ เจอกัน เราอยู่ที่ชั้นที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ เรือลำนี้มันมีหลายชั้นเหลือเกินแบบ ต้องขึ้นลิฟต์หลายรอบมากเลยอะ อ่า ขออนุญาตจุดตะเกียงนะครับ เฮ้ย เหมือนทางซ้ายมีเสียงอะ ไปได้หรือเปล่า แต่ อืม ขวาโล่ง ขอไปซ้ายก่อนแล้วกัน ซ้ายไปได้ เพราะว่าน่าจะมัน มันมีเสียงอะ น่าจะไปได้นะ อ่ะ ไปไม่ได้เหรอ น่าจะไปได้ดิ เออ ว่ามีเสียง ได้ยินเสียงน้องอะ น่าจะไปได้แหละ อย่า อ้าว อ๋อ ตอนนั้นเราเดินไม่ตรงไง อุ้ย น้อง น้อง คอยล้างมือให้กับคุณลุงเหรอ ลุงทำไมไม่รู้จักล้างมือเอง โอ้โหนะ โอ้โห โอ้โหนะ มานี่ดีกว่า อย่าไป รับใช้คุณลุงเลย ลุงอยู่มานานละ เออ ให้ทำอะไรเองบ้างเหอะ ไม่มีอะไรเลยที่อยู่มาเนี่ย แปดปีอะ ไม่มีอะไรเลย ฮะ อันนั้นใครอะ เออ อยู่นี่ก่อนนะ ไปละ เดี๋ยวมาหาอีก เฮ้ย ตรงนี้มัน มันโล่งแปลกๆ โล่งแปลกๆแล้ว แปลกๆแล้ว แปลกๆแล้ว โอ้โห แบบเขานอน นั่นเขานอนแบบ นอนทับกันอยู่ โอ้โห สองห้อง มีคนเล่าอยู่เมาหรือเปล่าครับคุณลุง อย่านะ อย่า อย่า ขออนุญาตวิ่ง โอ้โห ประตูพังหมด ทุกอย่างพังหมดครับจังหวะนี้ มีน้ำแดงราดพื้น วิ่งไปครับ ไปครับ ไปครับ โอ้โห วิ่งไปขนาดนี้ใครจะตามผมทันนะ โดด เดี๋ยว เดี๋ยว อ๋อ เมื่อกี้ผมว่าน่าจะเป็นฝันว่ะ แหม ฝันแบบว่า เอ้ย วิ่งตรงไปอะเมื่อกี้ อย่าโดดนะ รีบรีบเลี้ยวลงด้านล่างแล้วก็ไปต่อ ไม่งั้นจะโดนคนทับ เออ จะโดนลุงทับ เออ มาครับ จังหวะแบบเทคสองแบบชิวๆ เรารู้ทุกอย่างแล้ว ไปครับ ลุยครับ ชิวครับ ย่า โดดแบบชิวๆครับ เจอน้ำแดงอีกรอบ โอ้โห ของข้าวของปิวหมด คุณลุงชอบทำลาย ไป ไป ชอบชอบทุบโพเดียมเลยด้วยหรือเปล่า ไปแล้วครับ เจอกัน ไม่น่าทัน ไม่น่าทัน อีตู้ ชิว คุณลุงอย่านะ อย่า อย่า มีตาเดียวด้วย ตั้งใจกินไส้กรอกไปดีลุงคุณป้า อย่านะ จังหวะนี้ผมไปแล้ว โอ้โห ตกเลย อยากกินนะ คุณลุงบอกอยากกิน อยากกินเสื้อเหลือง อยากกินอ่ะ โอ้ อดเลยอ่ะ คุณลุงบอก <laughs> ยากหน่อยนะคุณลุง แล้วเจอกันอีกนะครับ ส่วนผมเนี่ย ขออนุญาตเลย ไปต่อ เอ้ย รู้สึกเซ็งครับ ที่เล่นมาจนถึงตรงเนี้ย ผมอัดแล้วผมลืมเปิดไมค์ <laughs> เฮ้ย แต่ตอนนี้ผมหิวครับ หิวเหลือเกิน แล้วทำไมที่เราวิ่งมา เราไม่แวะกินข้าวก่อนล่ะลูก เอ้ย เอ้ย หิว เนื้อเยอะแยะเต็มจาน แต่เราไม่กิน เรามาหิวตรงนี้ ขอข้าวหน่อยครับ ขอข้าวหน่อย หิวเหลือเกิน อุ๊ย น้องเอาลูกชิ้นมาให้ด้วย ใจดีจัง อุ้ย ขอบคุณครับ ขอบคุณนะ เอ้ย เลือดเด็กนี่มันช่างอร่อยเหลือเกิน กินเด็กแล้วเป็นอมตะหรือเปล่า แต่ว่าน้องอุตส่าห์เอาไส้กรอกมาให้นะ แต่ว่าเรากลับกินน้องนะหนู เย้ทำไมเราเป็นอย่างนี้อีกแล้ว รอบที่แล้วเราก็กินหนู รอบนี้เรากิน กินเด็กอะน้องอุตส่าห์เอามาให้อืมสงสารน้องลีไม่เป็นไรนะ เดี๋ยว เดี๋ยวหาคนใหม่ให้ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหา เดี๋ยวหาเพื่อนแบบไปให้ เออ ไม่รู้จะทำไงแล้ว เออ เราก็แบบหิว อุ้ย เราหิวผิดเวลาไง เหมือนเราจะมาเจอคนที่เข้าฝันเราแล้วครับ